ไม่ทราบว่าคุณช่วยหยุดหลับบนโซฟาคนอื่นได้ไหมคะ
เออ เออ ครับ <laughs>
<laughs> คุณหลับบนโซฟาบ้านคนอื่นเลยนะคะเนี่ย โอ๊ย
เออขอโทษครับขอโทษครับ <laughs>
อะ นี่คุณวางใจคุณไม่กลัวถูกคดีฆาตกรรมจากหุ่นยนต์เหรอคะแบบว่าอยู่ๆมันอยากจะปฏิวัติขึ้นมาอย่างเงี้ยเออ
โอ้ยผมไว้ใจคุณ Aidin คุณ Aidin รักจะตายเขาไม่ทำร้ายผมหรอก
อืมคนตายมักจะพูดแบบนี้เสมอค่ะผมไว้ใจคุณ
<laughs>
วันนี้ดินพาเพื่อนมาบ้านค่ะแล้วก็จัดหาโซฟาให้เขาแล้วเขาก็หลับไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> เปิดไลฟ์มาแบบตัวหลับอ่ะมาช้าหน่อยมาเปิดช้าหน่อยเพราะว่า ขนส่งโทรมา <laughs> เวลานี้ด้วยนะ2
ใช่
ทุ่มเนี่ย ขนส่งโทรมาอ่ะ แล้วค่ะอุ๊ย
อ่ะโอเค
แป๊บนึงนะคะแม่โทรมา
อ่ะครับผม
อ่ะ เอ๊ะ
อ่ะ ยึดบ้านเขากันนะครับผม
ไม่ไม่ไม่คือคุณพูดไปไม่มีใครได้ยินหรอกแป๊บนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวดินเล่าให้ฟังอ่ะฝากบ้านดินแป๊บนึงนะดินต้องไปหน้าบ้าน
อ้าว อ่ะโอเคครับ
ไม่ก็ อ่ะเอ้ย
เอ๊ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
ตะกี้ผมพูดไปไม่มีใครได้ยินเหรอฮะฮะ อ๋อคุณ Aidin น่าจะปิดเสียงไปเลยตะกี้ตอนนี้ทุกคนได้ยินผมหรือเปล่า อ๋อได้ยินแล้วโอเคก็ <coughs> ผมก็นึกว่าแบบว่าคุณ Aidin เขาเปิดเสียงผมไว้ปิดเสียงตัวเองแต่เหมือนเขาจะปิดเสียงหมดเลยตะกี้ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Virtual Barista Dolce Barista นะครับผมสวัสดีครับ ก็ ตอนนี้คุณ Aidin เขากำลังไปทำธุระหน้าบ้านแป๊บหนึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็ฝากเนื้อฝากตัวกันด้วยวันนี้ถูกคุณ Aidin ชวนขลับมาใช่ แต่ที่เมื่อวานเขามาบุกบ้านผมวันนี้ก็ไปบุกบ้านเขาบ้างนะครับผม <laughs> ซึ่งทุกคนฟังนะคือเมื่อวานเนี่ยเขาได้ทำไว้แสบกับบ้านเรามากกับบ้านผมมาก แบบว่าทั้งปัดของตกทั้งทำนู่นทำนี่โอ้โห ร้ายกาจมากวันนี้เราจะมาทำเช่นกันนะผม เราจะบอกว่าเรามาทำความสะอาดบ้านเราจะมาแบบช่วยเก็บของบังหน้าจริงๆแล้วแผนของเราคือการยึดบ้านหลังนี้นะผมเราจะมายึดบ้านหลังนี้เป็น ที่ฐานทัพลับฐานทัพลับ <laughs> จุๆไว้นะวันนี้จะเป็นแผนการการยึดช่องยึดบ้านคุณ Aidin ของโดเช่นะครับผม ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นไม่มีใคร ได้ยินนะครับผมไม่สิ่งที่ผมพูดไปไม่เคยเกิดขึ้นทุกคนต้อง เอาไว้นะโอเคโอเคแหละ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวดินมานะ คุยให้หน่อยคุยให้หน่อยได้ดิน
ได้ครับได้ครับ เหมือนว่าคุณ Aidin ตอนนี้จะติดธุระนิดนึงนะครับผมอยู่ดีๆก็มีธุระด่วนเข้าวันนี้ตั้งแต่ตะกี้ละแบบว่าอยู่ดีๆก็ขนส่งโทรมาเอ็นดู <laughs> ก็นั่นแหละครับผมระหว่างนี้ก็อยู่กับผมโดเช่ไปก่อนนะครับผมคุณดูหน้าคุณ Aidin ดิเขาแบบนี่ <laughs> แป๊บนะห้องข้างบ้านโดนขังอยู่ข้างในบ้าน น้องข้าง บ้านโดนขังอยู่ข้างในบ้านดินต้องเปิดให้น้องเขาอ๋อไม่นะ เดี๋ยวนะน้องข้างบ้านโดนขังอยู่อ๋อโดนขังอยู่ข้างในนึกว่าโดนขังอยู่ข้างนอกนึกว่า คุณดินต้องปีนหน้าต่างเข้าบ้านเขาไปแล้ว ตอนนี้ก็นะครับผมคุณดินเขากำลังจัดการธุระนิดหน่อยอยู่กับผมไปก่อนนะทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะเมื่อวานคุณ Aidin เนี่ยก็มาบุกบ้านเอาอาหารมาให้ดูนะครับผมอาหารสุดจะน่าทาน <chuckles> ของคุณ Aidin แล้วก็ มีเรื่องของอุ้ย เหมือนเขาจะกลับมาแล้วนะครับทุกคน เมื่อวานมีเรื่องของกินเนาะที่คุณอาหารที่คุณ Aidin ทำ แล้วก็ปัดของตกอ่ะมาแล้วยัง สวัสดีครับ
<laughs> คอนเทนต์คอนเทนต์มากคอนเทนต์
คอนเทนต์สุดๆ
คือน้องสาวข้างๆบ้านอะแบบข้างเลยอะแบบชิดบ้านเลยอะ เขาโดนขังอยู่ในบ้านเหมือนพ่อแม่เขาลืมแล้วเขาล็อกน้องไว้ในบ้าน
อืม ไม่นะ
น้องออกไปไม่ได้ แล้วเราอะแล้วคืออ่ะแม่ของเราก็โทรมาก็โทรอ่ะ Aidin คือว่าน้องอะโดนขังอยู่ในบ้านแบบฮะฮะ อะคือปีนไปเปิดประตูให้น้องหน่อยเดี๋ยวน้องจะหย่อนกุญแจคือเขาล็อกแบบแม่กุญแจอะข้างนอกเลยเนาะ
โอ้โห
<laughs>
อ้าวสรุปแปลว่าได้ปีนจริงๆสินะ
ใช่
โอ้โห
สงสารสงสารน้องมาก พี่พี่ดินพี่ดินตรงนี้ตรงนี้พี่ดิน
<chuckles> โอ้ย
สงสารสงสารน้องู
เอ็นด
สงสาร แม่ก็โทรมาโอ้ยน้องโดนขังอยู่ในบ้านน้องโดนขังอยู่ในบ้านเออโอเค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  แล้วก็ปลดปล่อย
โอ้ย
เออข้างบ้านมีลูกสาวด้วยเหรอคะเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
<chuckles>
เพิ่งเจอน้องครั้งแรก
อาเป็นครั้งแรกที่ได้เจอโอ้โฮเป็นการพบผ่านแห่งโชคชะตานะครับเนี่ย <chuckles>
เขาผ่าน <laughs> ปลดปล่อยคือเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้น้องโดนขังใช่ไหมน้องโทรหาแม่ แม่น้องคือคุณป้าแล้วคุณป้าก็โทรหาแม่เราแล้วแม่เราก็โทรหาเราอีกที <laughs> รันทดมาก
<laughs>